สวัสดีครับ วันนี้เจอกันแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้นะครับจะพาพี่ๆน้องๆนะครับ มาดูเจ้าเวฟ 110i 2019 คันนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวขออนุญาต ตั้งรถดีๆก่อนนะครับ เรามาต่อกันนะครับ เป็นเวฟ 110i ปี 2019 นะครับคันนี้ นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ เป็นรถนะครับผมเพิ่งซื้อมานะครับเมื่อคืนนะครับ วิ่งไปเอานะครับ อยู่อำเภอท่าตูมนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงนะครับ เห็นเขาลงขายนะครับในเพจ นะครับ เขาลงขายนะครับ 22,000 นะครับ 22,000 นะครับ นี่นะครับ ไมล์ที่วิ่งนะครับ 1,452 กิโล เป็นรถของครูนะครับนี่ แบบไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับจอดอย่างเดียวนะครับ 2019 2020 2019 2020 2021 22 19 20 21 22 ประมาณเกือบ4 ปีนะครับนี่ 1,452 กิโลจอดอย่างเดียวนะครับนี่ ปลอกห้องปลอกแฮนด์นะครับแบบ นี้นะครับ ว่ากันว่าซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้เลยนะครับรถจะเข้า4 ปี บ้านแกรถเยอะนะฮะ ก็เลยว่าขายทิ้งบ้าง 1,452 กิโลนะครับแบบไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ รถปี 2019 นะครับ นี่แห้งๆเลยนะครับ ทะเบียนเล่มมีพร้อมนะครับ ทะเบียนเล่มมีพร้อม เดี๋ยวจะเชือกไปเอามาเมื่อคืนนะครับมัดรถมาเมื่อคืน เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันหน่อยนะครับ 22,000 นะครับผมเป็นรถนะครับได้ 19,000 นะครับคุยถูกคอกันนะครับผม นี่ ไหนกุญแจอยู่ไหนเดี๋ยวเอากุญแจแป๊บหนึ่งนะครับ ชึบ นี่ เป็นรุ่นสตาร์ทมือด้วยนะฮะ นี่ เครื่องเงียบกริบเลยนะฮะ รถปี 2019 เครื่องยนต์นะครับก็ เป็นตัวเดียวกันนะครับจากปี 2012 นะครับ มาจนถึง 2019 นะครับ แต่รูปลักษณ์นะครับจะเปลี่ยนนะครับ พวกรูปลักษณ์นะครับพวกเรือนไม้นะครับจะเปลี่ยน ระบบไฟนะครับ LED นะฮะ นี่จะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ถ้ามาเป็น ตัว 2021-22 นะครับเครื่องยนต์นะครับก็จะเปลี่ยนนะครับ จากตัวนี้นะครับไปเป็นตัวใหม่นะฮะ นี่นะครับแล้วก็พวกบอดี้นะครับก็จะ แตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ครับเสียงเครื่องนะครับ นิ่มเลยนะครับ นะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวติดหมดนะฮะ 19,000 นะครับ ก็มีมา นำเสนอนะครับให้ดูกันนะครับ มาถึงเมื่อคืนนะครับก็ประมาณ เกือบตีหนึ่งนะครับวิ่งรถไปเอานะครับ ไปกัน3คนนะครับเมื่อคืนเจอฝนด้วยนะฮะ ก็ มีมานำเสนอนะครับ 19,000 สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็สวัสดีครับ